สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง MANNP Channel นะครับที่เราจะ อย่างก็ไปไต่กินูนกันนะครับไต่กินูนกันนะครับไต่กินูนกันนะครับ นี่เราก็ ถึงป่าแล้วนะครับนี่ที่บอกมีแล้วครับ
ไปเดินไป อุ๊ย
ไม่ดี
จริงเหรอ
ไหนมันเป็นยังไง
ไหน นี่เดโอ้ยบ่แมนนี่เดแมนโอ้ยบ่แมนว่ะ
แมงอีนูนมันหน้าตาเป็นจังไดครับ
เออ
นี่แม่นะเบิ้ง
อ๋อนี่นะคะ
นี่
นี่ตัวนึงนี่ นี่
เบิ้งเบิ้งหาตอนจับ
แม่เอามาเดียวซ้ำ
นี่เราจับให้ดูนะครับ
แนวใส่ก็ได้ ก็บ่เอามาเนาะ
นี่ เห็นไหม มันหน้าตาเป็นจังซี่นะครับ
ไม่บ้านลง
แม่ไปเบิ่งต้นผุนดิ
ได้ต้นหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ได้เอาแบมือมาดิใส่มือดิ
มันจะบินบ่ล่ะ
ไม่เห็นอ๋อนี่นะคะเออเห็นชัด
นี่เราได้มาแล้วครับดู เดี๋ยวมันจะเต็มนี่นะครับ มา
ต้นนั้นหลายบ่ไอ้
ตัว
ต้องสูงได้เบิ่งดีๆเด้อ
สาม
มันเสียงรถปุ๊กปุ๊กปุ๊กลงรถดอก
ถ้าเขย่าเนาะฮันดิ
นี่
พูดอะไร
เออได้เยอะอะ เต็มเลย
ถ่ายดีกันจังวะ ดีเออไลฟ์ป่ะ
มันหลายก็ต้นนั่นยังวะ
ตอนนี้เราก็มาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ
เป็นต้นทุเรียนนะคะ
ทุเรียนนี่ เขาไม่กินใบ นี่ทุกคนดู มากินใบทุเรียน
มันมาโฟกัส
เหรอ ดูดิ ดูทุกคนนี่เยอะเลยครับตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม
นี่นะคะดูอุ้ยเห็นชัดมากบินชนหนูด้วย
เหยียบตายไปแล้ว
ขีดแตกเบิดแม่น
เอาเดี๋ยวหิสั้นให้
โอเคโอเคเดี๋ยว เข้าตรงไปอยู่เดียวกันตรงนึง
คอยที่มาฟัง
แม่มาฟังตรงนี้
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้ยทุกคนดูบินวุ่นเลย
แล้วก็ นี่ไทยนี่ไทยนี่
ตัวอะไรตัวใหญ่จังแมงมันเหรอ
แมงมันมาซะ
นั่นน่ะ โอ้ยมันบินออก
มันบินเลย
มันบินออก ตายไปเลย
มาได้แค่นี้ป้าได้แค่นี้
นี่พวกหนูได้
จะไปกรีดยางเหรอคะ
โอ้ได้ใจได้ไม่มาจับแมลงมันมีแมลงนั้นด้วยที่มัน
อ๋อ ขอบคุณจ้า
กินยอดเอียนแต่ของป้ามันไม่ค่อย
ตัวใหญ่
เอ้ยไหนขึ้นในตัวใหญ่แท้
มีเพราะว่า
ไม่เยอะเลย
นี่ตัวโต
โทรหาพี่
เอาแม่เมื่อกี้ยังเอาอยู่ โอ้ย
เหี้ยจังอุ้ยหนีจ้อย
เฮ้ยไป อยู่นี่ เหี้ยขี้แตก มันขี้แตก ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะคั่วเดี๋ยวไปเปิดแก๊สให้พี่ก่อน
ไม่รู้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว
อยู่ในครัวนะครับ
ควรได้ถอดวะ
เดี๋ยวเตะ
ถอดก็ดีเนี่ย
โอ้ยรังแกสัตว์
จ้าอีผู้ดี อีผู้ดีจอมปลอม
ตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เรามากิน เดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวแซ่บเนาะ ขอตัวกินก่อนนะครับ
กูกินบะนี้เลยเอา
เราจะมารีวิวรสชาติกันนะครับ
อืมเค็ม
มันจะแบบ เค็มๆมันๆนะครับเหมือนเรา กินยังวะ
หมูทอด
ดักแด้อะ
อืมอืมอืม
เห็นปะ เหมือนดักแด้ครับเขาเรียกดักแด้มั้ย
เหมือนจิ้งหรีด
เออเหมือนจิ้งหรีดอะไรพวกเนี้ยครับ
ตามนั้น พูดถึงประโยชน์นั้นไม่มีครับ
ประโยชน์นั้น
อร่อยครับ
แซ่บครับ แซ่บอีหลีครับ สวบครับ
ตับ เพื่อนกรรมตามสนอง
โอเคครับเราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สมพ่อกินเลยว่าได้บ่อยไหม
Shot it even in public, I want the private. 'Cause you look so sexy, you really turn.